ยังพบกลุ่มควันกลางหุบเขา เร่งดับไฟป่าเขากระทิงวันนี้ภารกิจต้องสำเร็จ จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ป่า บริเวณแนวเขากระทิงหมู่ หก ตำบลเกล็ดแก้ว อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยไฟลุกลามเป็นวงกว้าง เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งลงพื้นที่ พร้อมประสานรถดับเพลิงเข้าควบคุมต้นเพลิง เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เร่งภารกิจดับไฟป่าบริเวณหุบเขากระทิง หลังเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บินสำรวจพบกลุ่มควันกระจายอยู่กลางหุบเขา โดยทีมงานเตรียมปฏิบัติการบินโปรยน้ำในพื้นที่กลุ่มควันที่สำรวจพบ พร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไป เพื่อดับไฟในจุดที่เข้าถึงยากดังกล่าว วันนี้เจ้าหน้าที่ตั้งเป้าภารกิจให้สำเร็จโดยใช้ทรัพยากรและกำลังคนอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมสถานการณ์และลดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมสนับสนุนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเดินทางเข้าไปยังที่เกิดเหตุเพื่อควบคุมไฟป่าให้ดับลงอย่างสงบโดยเร็วที่สุดในวันนี้ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน